โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ได้อะฟิวโคตรเยอะ
เอาโอเคเอาใหม่ก็โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมโอเคนะวันนี้นะครับ
โอเคนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เดียวกับรายการ
จำซ่าห้าห้านะครับ
Thaizaza ไอ้ท็อปอัดเหรอ
โอเคนะครับ ครับต้องไทยไทย
ไอ้ท็อปอัดเหรอ
ต้องไทยไทยนะมันต้อง สวัสดีครับอยู่กับผม Thaizaza ไทยครับต้องไทยไทยซ่าซ่าเพราะเราเป็นคนไทยเอ้ยไม่ใช่พอ
ท็อปอัดป่ะท็อป
ไม่ได้อัด
อัดเจ้าเอ้ย โอเค เออเลยดีเริ่มเริ่มใหม่หนึ่งจุดสิบเอ็ด
เดี๋ยวโหลดไงวะบิว
โอเค
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออท็อปเซิร์ฟเวอร์นี้ได้สามคนใช่ไหม
โอเคนะ
ตอนแรก
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอโหลดฮามาชิให้ท็อปก่อนแบบแบบเอ้ยฮามาชิให้ภูริก่อนโอเคครับเดี๋ยวผมขอหยุดไว้แค่นี้แป๊บเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวก็มาต่อกัน โอเคครับแป๊บนึงครับกลับมาแล้วครับ
สองตัว
โอเคโอเคเออว่าฮามาชิ
ดูนี่กองกำลังเราจะ
อ้าวอ้าวไอ้ท็อปเดี๋ยวผมสร้างกล่องค้าเองครับ
คาราชิธรรมดา
ทาดาชิโปะ อ้าวเอ้ยวางกล่องค้าไม่ได้อ้าววางแล้วหาย
ยังเลย
อ้าวเฮ้ย
งั้นเดี๋ยวขอฆ่านะ
อย่าโอ้ยอย่าหัวค้างเลยอ่ะโอ้ยอย่าท็อปอย่าท็อปอย่าท็อปอย่า เออเราจะตีเขาทำไมอ่ะเฮ้ยอย่า
ก็โยนกล่องมา
อย่า โอเคต้องขับต้องขับกล่องใหม่
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอเค เอาเอาไป
ดูริวริวเงินได้เปรียบอยู่นะ
ฆ่าเขาเลยไหมอย่างเงี้ย ฆ่าเขาหน่อยฆ่าเขาหน่อย ยังไงก็จะตายอยู่แล้วเร็วๆโอ้โอ้โอ้คือ เรียบร้อย
กล่องครับมันมาสองอัน
ต้องกดอะไรอ่ะภูริพิมพ์ว่าฮามาชิแล้วอ่ะ
เห็นไหมตัวเขาไม่ออกมาเลยโอ้โห ดูตัวนี้
เฮ้ยกดเข้าเว็บฮามาชินี่ แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ แป๊บหนึ่งโอเคผู้ชมกลับมาแล้วเมื่อกี้ไปสอนภูริโหลดฮามาชิมาอ้าวขวานมันมาจากไหนเนี่ย
ก็ส่งไปให้เมื่อกี้โยนไปให้
โอเคเลย โปะ
เดี๋ยวมานะบิว
อ้าวมีไผ่ด้วย
ขอขอพูดหน่อยครับเอ่อพอดีนานๆทีนะครับ
อะไรอ่ะเซิร์ฟอะไรอ่ะ
กว่าจะได้เล่นกับช่องไทยซ่าซ่านี่แบบโอ้ย
เล่นเล่น Survival กับท็อปสองคน
อัดได้เหรอ
แบบพอจะเล่นไอ ผมก็ไม่ว่างพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวท็อปท็อปท็อปเดี๋ยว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 ให้พี่ฟิวเข้าด้วยนะ
ได้ได้เข้ามาเลย
โอเคพี่ฟิวเข้า talk มา
ฟิวจะเล่นด้วยเหรอ
ฟิวกด add server อ้าวทำไมทุบอะไรไม่ได้เลยอะท็อป
แหลกไง
ฮะ
ออกออกเข้าใหม่
เอาเข้าใหม่โอเค เอ่อนี่ไง โอเคเข้ามาแล้วขอทุบขอทุบแป๊บนึง
ได้ยินเลยเนี่ย
ปุ๊บ
ได้ได้
ทุบไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
ไหนลองทุบดิ
โอเค
ใครใครเปิดเสียงเพลง
ทุบได้ยัง
ไม่ได้อะ มัน ไม่
game mode อยู่ game mode สองเปล่า
เออน่าจะใช่อ่ะหนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง เฮ้ยปรับให้เขาเป็น game mode ศูนย์เร็ว
เนี่ยอะไรวะ
ได้
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้มัน game mode สองนี่หว่า อ้าวก็ทุบไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
นานากับงูเห่า
ยังไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ หรือว่าเขาต้องใช้มือวะ
โอ้นี่มันเกม
เนี่ยเขายังทุบได้ปกติ
<laughs> ทุบไม่ได้อ่ะ เอ้าได้แล้วได้แล้ว
งั้นบิวว่าโอ
เขาได้แล้วเขาได้แล้วอ้าวเฮ้ยทุบแล้วได้แล้วมันหาย
ไม่ต้องเอาโอพีใช่
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พี่ฟิวเข้ามาแล้วพี่ฟิวเข้ามาแล้ว
เออเห็นฟิวละ
เอาพี่ฟิวเข้า talk ยัง พี่ฟิวกำลังเข้า talk
ยัง แต่เห็นฟิวเข้ามาใน
ปิดอยู่อ่ะเขาจะเข้าท้องตังไงอ่ะ
เออจริงด้วยเขาต้องเปิดก่อน
เห็นฟิวเข้ามาในเซิร์ฟอะ
มันไม่ได้ไงก็เขาปิดอยู่อะ
อะไรนะ
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว
ตอนนี้กำลัง
โอเคฟิวเข้า talk มาแล้ว เข้าเข้ามาแล้วบอกนะแล้ว
หอยเหี้ย
เข้ามาแล้วเขาก็ปิด
บิว
<laughs> กันดิ
ที่แม่งดัง
กดยัง
ก็นี่ไงจะถ่าย
อันนี้อันนี้อะไรอะ โหลดนี่โหลดอย่าลบนะอย่าลบ
เปิดก่อนบันนี่แคม
บวก
โอเคแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ ทุบไม่ได้เนี่ย
เอา Google ครับ
โอเคปิดเลยปิดเลย โปร
โอเคครับเข้าไปได้มาแล้ว
พี่ฟิวเรา
เฮ้ยขอ ขอเร่งขอเร่งเฮ้ยพูดพูดกัน เบาๆหน่อย
เอาเอาเอาพิซซ่าอะไรอ่ะ
ฮาวายเอียน
เฮ้ยทุกคนยืน คนยืนเรียงทุกคนยืนเรียง
เฮ้ย ทุบตรงเนี้ยให้หน่อยบล็อกเนี้ย
ให้เขาอ่านเลย
ทุบบล็อกให้หน่อยบล็อกหน้าเขาอะท็อป ทุบยัง
บิวให้เขาอ่านได้ปะช่วยด้วย
เฮ้ยหันมาก่อนจะทาย
เอ้ยเดี๋ยวดิท็อปทุบบล็อกให้หน่อยเขาออกไม่ได้ เคลียร์มา
ให้หน่อยเขาบอก ได้หมายความว่า
เขาทุบบล็อกพี่ฟิวลองทุบบล็อกดิ
ได้แล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนหันมาทางเนี้ยหันมา
หันมาทางท็อปดิ
ฮัลโหลครับผมทำช่องสร้างฮะโอเคนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับช่องไทยซ่า Channel นะครับโอเคนะครับ
และ channel
อ่า แล้วก็
และ
วันนี้นะครับ เรา
นะครับ
เราเล่น เราเล่น อุ้ย ตก
เนี่ยทุบอะไรไม่ได้เลย
เรามาเริ่ม
โอ้ยเร็ว
Minecraft หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง โหมด Survival กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
ทุบอะไรไม่ได้เลยท็อปช่วยด้วย
คุณบิวซา ซาซานะครับ มีปัญหาอยู่ครับ นี่นะครับ
แต่ผมไม่มีปัญหานะครับ
อ้าวเห็นทุกคนคะ ขอตีหน่อย
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ไป เดี๋ยวเราไปช่วยบิวเอ้ย ช่วยค่ะ ตีบิวอยู่อะ
โอ้โหโหอย่าเลื่อนลงท้ายไม่ไม่
คุณบิวครับช่วยเบาเสียงไมค์หน่อยได้ป่ะ
โอเคเฮ้ยใครก็ได้ตีผมไม่ตายเลย
ใครใครกระโดดชน ใครกระโดดชนครับเมื่อ
เบา เบาเสียง
กี้เดี๋ยวก่อนนะ
ฮัลโหล test test เท่านี้พอไหม
เออ ต้องอย่างนี้
ไหนครับ
เดี๋ยว
เอ้ยตีตีผมไม่ตายเลยเร็วใครก็ได้
มึนเดี๋ยว
สร้างแลนด์มาร์คครับท่านผู้ชมสร้างแลนด์จะสร้างแลนด์มาร์คต่อครับ
คีนะครับมาทางนี้เลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวฆ่าผมก่อนดิ
ไปต่อเลยครับ โอ้โห ก่อนที่จะคุณขออนุญาตไมค์ทอล์กมันดับ ขออนุญาตทำไมทอล์กมันดับ
เอ้ยเดี๋ยวท็อปฆ่าผมเร็ว
มันจะเป็น
ฆ่าผมเร็ว
เพลงหนึ่งที่ปุริต้องฟัง
เร็วดิ จัดการมา
ห้องสามสิบ
ไอ้ท็อป
สร้างบ้านก่อนครับก็ที
เอ เออูเออูเอ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยยายาเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
ระวังครับระวังครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซอมบี้อึดซอมบี้ถึก ครับ
ผมหลุดเลย
ตายแล้วมาตายแล้ว นี่บิวแล้วเขามาใหม่แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ คืออะไร
ลองทุบสิ
นี่อันนี้เคยฟังเปล่า
ทุบไม่ได้เหมือนเดิม
ฟังนะฟังนะ
เมื่อกี้มันคือ
ค้างหมดหมดค้างหมดเลยครับท่านผู้ชม
ค้างทั้งเซิร์ฟอะ
ผมว่าไปเล่นเซิร์ฟอื่นดีกว่าไหมครับ
โอ้ เฮ้ยเล่นแบบ Diversity กัน
ไม่ได้
ทำไมอะปรับเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ดิ
ของ
เอาพี่ฟิวตายไม่ท็อประวัง มาช่วยแล้ว
ตอนนี้แหลกมากเลยครับ
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยหน่อย
เขาช่วยแล้วเนี่ยตีไม่ได้ ผู้ชมคงเห็นนะครับ
เนี่ยผมเห็นผมนี่มีมาดูนี่
นะครับ
โอเคโอเค
เออ เออขุด มาอยู่อะไรบนโต๊ะครับโอ้โห เฮ้ยทำไมมัน
โถ
สร้างกันเร็วจังวะ
ก็แหลกไง
ไม่แหลกเลย
เอ้ยตก
เครื่องผมแหลก
ไม่
เอาเอ้ยทุบอะไรไม่ได้ ทุบไม้ไม่ได้ด้วย ใช้
จะตายแล้วใครก็ได้ช่วย
ใช้กล่องครับก็ไม่ได้ขอออกเข้าใหม่แป๊บ
ตอนนี้อัดกันอยู่หรือเปล่าครับ
อัดอยู่ครับเก้านาทีแล้ว
อัดอยู่ครับ
เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวนะ
ท็อปท็อป ยังไม่บอกวิธีแต่ง skin ผมเลย
เออ
เขายังไม่ เขายังไม่ให้ไอดีบันไดแคมของแท้ผม
คู่นั่นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวท็อปพูดมาทีเดียวได้ไหมว่าเวลาวิ่งอ่ะทำให้มือไม่สั่นทำไง
ไม่ใครฆ่าเฮ้ยฟิลของ
อะไรอ่ะ
ท็อป
เฮ้ย ท่านผู้ชมไปดูด้วยนะครับผมไม่ได้ตีคุณท็อปเลยนะครับ
สงสัยตีไว้ก่อนแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่ นิวฟังนี่
ใช้กล่องครับไม่ได้อะดิ
ตอนนี้เซิร์ฟมันค้างมากเลยนะครับท่านผู้ชม
เออตั้งตั้งใหม่ได้ไหม
เฮ้ยของอยู่ ของ ของอยู่กับใครของ
ของเดี๋ยวเขาโยนให้
อยู่กับใครของดิ
โยนให้หมดแล้ว
เอาของทั้งหมดมา
ขอให้มันไปหมดแล้ว
ของหมดมา
เขาโยนไปในบ้าน
ยัง
หมดแล้วโยนไปละ
ใครอยากออกไปบูมั่ง ใครใครอยากออกไปบู
โอ้ยเครื่องแหลก
ไม่ มันแหลกมาก
ไอ้ท็อปปรับมอนเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ปรับปรับปรับเท่าไหร่
ไม่รู้เซิร์ฟมันปรับไม่ได้
เดี๋ยวดูหน่อยสิ hard แล้วล็อกไว้เลย
เอสเกียร์เดี๋ยวเดี๋ยวโดงโดง
ได้เป็นตัวเว้ย เดี๋ยวดูให้เซิร์ฟเขามีประมาณกี่ตัว
อ้อตาย ตอนนี้อ่านไม่ได้หกนาทีแล้วครับของผม
เอ่อ
ผมสิบเอ็ดนาทีแล้ว
หมอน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 อยู่ไหนว่า
บิวเอ้ยท็อปเสร็จอันนี้แล้วอย่าลืมทำไอดีบัตรแคมของแท้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวท็อปวิธีทำให้เดินไม่สั่นทำไงอ่ะเดินมือไม่สั่นอ่ะ
มีมอนประมาณหกหมื่นตัวว่ะ
เดี๋ยวท็อปวิธีทำให้มือไม่สั่นทำไง
ไม่ใช่มีแค่ร้อยตัวเอง
ท็อป มือไม่สั่นทำไงอ่ะทำให้มือไม่สั่น
ใต้ดินด้วย
ท็อป ฮัลโหล
เออเดี๋ยวก่อน แป๊บนึง กดกดมิววิวกด ถ่ายบันนี่แคมก่อน
เดี๋ยววิธีทำให้มือไม่สั่นนะ
เดี๋ยวขอถ่ายคลิปให้เสร็จก่อน
กด กด Escape ฟังนี้
กดอะไรนะ
Escape E S C อ่ะ
บิวเล่นเกษตรถีหรอ
กดแล้ว
เล่นเกษตรถี
Option
แล้ว
ลงใหม่เพื่อนเพื่อน
F O
เพื่อน
อะไรนะ
เพื่อน
V ปรับให้สุด
ปรับแล้ว F O V อ่ะ
V ปรับขวาสุด
เพื่อน ฮัลโหลเพื่อนบุรี
ขวาสุด
ขวาสุดขวาสุดเลย music and sound เหรอ
ทำไมพวกนาย เอา
O V ขวา
ขวาสุดแล้ว ขวาสุดแล้วอะ แล้วไงต่อ ปรับแล้วไงต่อ
ไม่ใช่ขวาเลื่อน F O V ขวา
ก็ปรับเต็มแล้วไง
ใครอะ
สุด
ก็ปรับเต็มแล้วอะ
B เป็นเควกโปใช่ไหม
เอาเฮ้ย อะไรอ่ะเขาไม่ได้ตบบิวเลย
อ้าวผมตายอะ อะไรขวาสุดนะ
อะไรขวาสุดนะ
โอ้ยพอเหอะ
โอ้เถอะไว้ทำตรงหลังไม้เลย
อธิบายแล้วไม่ฟังอ่ะ
F O V ของเขาขวาสุดแล้ว
บิวเอาวันนี้ไปทำหลังไม้เลย
เขาเก็บขวานอยู่
ไม่รู้ โอ้โหแรงมากอ่ะไม่ใครตบเขาอ่ะ ฮะ โอ้จะตบเขา
ท็อปเงียบ
ตอนนี้แหลกกันกระจายเลยนะคะ
แหลกกันทุกคนน่ะ
ฟิวทำไว้เยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันสักมา โอ้ย เนี่ยตอนนี้กำลังเลย
ทำไว้เยอะ
เอาแหลกเลย
ค้างเลยแหละ
แฟน
พี่ฟิวหลุด
มันสามารถทำให้คุยไปเลยไปไป
ตอนนี้ผมก็ยังทุบอะไรไม่ได้
เอาออก
เฮ้ยมันเป็น Bukkit ของเซิร์ฟเปล่าอ่ะทุบไม่ได้เลยอ่ะ โป๊ะ
เน่เน่สับสับ
เอ้ย
เฮ้ยเจอแม่มดสองตัวเขาเขาหนักมือจริงหมดเลยทำอย่างเงี้ย
ขวานใครหล่น
มาเขาเฮ้ยใครฆ่าเขาอีกเนี่ย
ใครอ่ะแม่มดไง
ไม่ใช่ โอ้
เขาจัดการแม่มดอยู่
ฮัลโหล
โอ้โอ้ย poison poison
เฮ้ยงั้นเล่น งั้นเล่นกันไปได้อะไรเอา
หิบ
ทบพี่
เขาทุบอะไรไม่ได้ไง
ทุบได้ เร็วเขาต้องไปแล้วเออ
เขาทุบอะไรไม่ได้เนี่ย เออท็อปไปก่อนเลยขอหยุดคลิปก่อน
ได้ครับไปแล้วนะ
เออ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ก็ขอกล่าวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บิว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 ฟัง
อะไร บ๊ายบาย